รายการที่ 208 วิ่ง 1,500 เมตรชายรอบชิงชนะเลิศ สำหรับรายการ 1,500 เมตรชายรอบชิงชนะเลิศนะครับ มีนักกีฬา ทำการแข่งขันทั้งหมด 15 คนครับ นักกีฬาประกอบไปด้วยเอกสิทธิ์จันทภาจากจังหวัดหนองบัวลำพู พงษ์พิสุทธิ์วิเศษยาจากจังหวัดเลย ภูมินทร์เจียมภูเขียวจากจังหวัดขอนแก่น สัญญาศรีบุญมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์ อลงกรณ์เชิดทองจากจังหวัดหนองคาย พงษ์วลินทร์แก้วสง่าจากจังหวัดนครพนม ชานนท์ภักดีศรีจากจังหวัดหนองคายกฤษฎากรติวทองจากจังหวัดบึงกาฬกฤษดาพิมพ์บึงจากจังหวัดขอนแก่น ธนวัฒน์น้อยลาดจากจังหวัดกาฬสินธุ์ธเนศสมดวงจากจังหวัดอุดรธานี ธีรกูลศรีหารัตน์จากจังหวัดสกลนครกฤษดาธานศรีสถานจากจังหวัดเลย อมรเทพแสนสุขจากจังหวัดนครพนมและเจษฎาสมดวงจากจังหวัดอุดรธานี
ประกาศผลการแข่งขันรายการที่ 206 วิ่ง 200 เมตรหญิงรอบคัดเลือก ผู้ที่ผ่านการ คัดเลือกเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ คนที่ 1 พรพิมลสุวรรณศรีจากหนองบัวลำพู คนที่ 2 จิราพรจรัสแผ่วจากจังหวัดสกลนคร คนที่ 3 วิมลวรรณท่าหนองหน้าจากจังหวัดขอนแก่น คนที่ 4 วลัยรัตน์ม่วงเพชรจากมหาสารคาม คนที่ 5 รุ่งตะวันหวานสนอจากจังหวัดขอนแก่น คนที่ 6 วันนิดาบุตรดีจากสกลนคร คนที่ 7 ออนอนงสมบูรณ์จากจังหวัดกาฬสินธุ์และคนที่ 8 อิสราชุมพลจากหนองบัวลำพู ประกาศณเวลา 10:55 น.
สุดๆเลย ให้มันครบยังดี สุดๆเลย รู้ว่าเขาติดว่าห่างกันได้ปีหน้าได้พัฒนาใหม่ ต้องออก ออกก็ได้ว่าแข่งบ่ผ่านนักล่ารางวัลหมดเลย นักล่ารางวัลเบิดเก็บโลดเรื่อง ธรรมดาของเขามันบ่แข็ง ไปพงไป ไปพง ไปพง ไป ไปพง ให้ถึงพงให้ถึง ถึงเมื่อที่ปากให้ถึงเลยลูกสนามต้องเป็นนักสู้ อย่าให้ออกเด็ดขาด